สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมเจ้าสไลด์ทุนน้อยนะครับ สไลด์คันนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ ทำสีเสร็จก็ไปรับรถ ที่ เชียงกงเลยนะครับ เอามาให้เสี่ยสุวิทย์หน้ากระแสนะครับ 16 ล้อร็อกกี้ สำหรับคันนี้นะครับ วันนี้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ จะพ่นสีจริงนะครับ จะทำสีแล้ว ก็ ดูงานนะครับ สวยดีครับ นี่ CO2 นะครับ สวยดี ก็ กระบะก็นะครับ เหมือนสไลด์ทุกอย่างนะครับ แต่จาก ถอยลง เปลี่ยนเป็น ยกดำ เป็น 35 องศา แล้วก็ ใส่ฝาท้ายนะครับ ใส่บันไดลงตรงนี้นะครับ ลงอีกนะครับ เจอใน TikTok ของ ญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยว จะทำตามนะครับตัวนี้ แต่คันนั้นเขาเอาไว้ขึ้นแมคโครนะครับ แต่นี่คือไว้ไปส่งรถก็รอดูนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ก็ช่างสี กำลัง จะพ่นสี จะโปรเทคงานแล้วก็ พ่นสีก่อเหล็กแล้วก็สาดสีจริงนะครับ เอา รวมๆมาให้ FC ได้ติดตามนะครับว่าทำสไลด์ ทุนน้อยนะครับ สไลด์ทุนน้อย รอดูนะครับเผื่อได้ส่งจะรีวิวให้ชมอีกทีนะครับว่าติดปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าทำ ตาม Facebook สไลด์ นะครับ กองพื้น 750,000นะครับ ถ้าสไลด์35องศาก็ 350,000นะครับอันนี้นี่ที่ได้ยินมาคร่าวๆนะครับแต่นี่ทำแบบ สูตรประหยัดก็ 180,000นะครับ 180,000จบเลยนะครับ180,000จบเลย ก็เหลือติดตั้ง วินไฟฟ้าตรงนี้นะครับ1ตัวครับ ไว้ลากรถ ลากดึงรถนะครับเหมือนคันนู้นนะครับ ก็สเปคจะคล้ายๆกันกับคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ แบบอย่างที่ดีเลยแต่ตัวนี้คือเป็นเท้าช้างสูงครับตัวนี้เท้าช้างของเชียงกงนี่ สภาพไม่ใช่แบบนี้นะครับ6 ถึง 8 หมื่นนะครับ แล้วก็มีวินไฟฟ้า นี่เป็นวินใช้เกียร์ฝากปั่นเลยนะครับวิน อยู่นี่นะครับวิน ครับ ก็คันนี้อเนกประสงค์อยู่นะครับ มีเครนด้วย ครับ กลับมาดูรถเราต่อนะครับ โอ้โห ถ้าเสียงดังหน่อยก็ขออภัยนะครับ เพราะว่านี่เป็นอู่ ต่อรถอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ เจ้าคันนี้ด้วย ครับ หรือมีงานอุบัติเหตุ รถ อุบัติเหตุ ในเขตสุรินทร์ บุรีรัมย์สารคามร้อยเอ็ด ศรีสะเกษโคราชใกล้ๆนะครับ ก็สามารถเรียกใช้ได้นะครับ หรือไม่ถ้ามีงานบริการส่งรถไกลๆก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0902521598 นะครับ เรารับจ้างทุกอย่างเลยครับ รถใหญ่ก็มีนะครับ รถใหญ่เจ้า เทรลเลอร์คันเขียวนู่นครับ ที่จอดอยู่นู่นนะครับ คันเขียวร็อกกี้ ขนแมคโคร รถเกี่ยวข้าวนะครับ ถ้าสนใจก็นึกถึง หรือว่าติดต่อมาได้นะครับ ดูเครื่องเขานะครับ สวย กริบเลยก็ วันนี้ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่อง หมดเกลี้ยงแล้วก็ เปลี่ยนกอง โซล่ากับกองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายเช็คแล้วน้ำมันเกียร์เช็คแล้วนะครับ ก็มีงาน ครับเอามาวิ่งงานก่อนนะครับบันไดท้ายค่อยว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็ติดตั้งวิน ชุดกระบอกดำก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดู รอยเชื่อมต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจนะครับ เลือกใช้บริการก็อย่าลืมนะครับ 0902521598 สำหรับคลิปนี้ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ